สวัสดีครับผมป๊อกนิติกรเลียหลับวัดครับ
สวัสดีครับผมแชมป์พลดอนสติราชครับ
สวัสดีครับเกรนอรรถพันธ์ขัดแก้วครับ
สวัสดีครับณัฐชนนภาศิรัตน์ครับ
สวัสดีครับบุ๊กปัญจกรแก้วกลางครับ
สวัสดีครับเส้นปรพัฒน์บุญกล้าครับ
สวัสดีครับโอมพัชรพลนิ่มนวลครับ ข้างหลัง สวัสดีครับบอสครับ
พูดเลยพูดเลยครับพูดเลยพูดเลยพูดเลย
สวัสดีครับมาร์คแล้วก็วินฉัตรเวรชกูลครับ เอาไว้ข้างหน้า เอาไม้ไว้ข้างหน้าแล้วก็ส่งไป
เอาอย่าง
สวัสดีครับป้าอภิวัตรซอฐานานุศักดิ์นะครับ
สวัสดีครับพรนะครับธิติพลทัศวิชัยครับ
ไม่หมดเอาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับบุ๊คชาลุตบุญเพ็ญบุตรครับ
สวัสดีครับออโต้กฤษเวียนครับ สวัสดีครับคุณชาย
สวัสดีครับทีมปรมินทร์ครับโอมครับ เดี๋ยวข้างล่าง
มา
ขอตัวแทนเลยขอตัวแทนเลยพี่นัทฝากผลงานของ WELL THAILAND เลยครับ
ก็
ใจอยู่แถวนั้นทำไมไว้ในใจ แชมป์มาลง ฝากเลยครับ
ขออนุญาตเป็นพี่ใหญ่ของบ้าน WELL THAILAND ในการฝากผลงานของ WELL THAILAND เป็น Project Year Plan ตลอดทั้งปี 2024 ปีนี้นะครับ ก็ประกอบด้วย 1 ภาพยนตร์ 6 ซีรีส์ 5 ผลงานเพลง 1 รายการท่องเที่ยว แล้วก็อีก 1 โปรเจกต์พิเศษที่ WELL THAILAND ทำร่วมกับ partner ทางฝั่งอเมริกานะครับ ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่จะให้แฟนคลับเนี่ยได้รับชมกันตลอดทั้งปี แล้วก็ต่อเนื่องแน่นอนยังไงก็ฝากผลงานของศิลปิน WELL THAILAND ทุกคนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ